สถานการณ์ชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชากำลังตึงเครียดอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทัพไทยได้เพิ่มความพร้อมรบเต็มรูปแบบโดยจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อป้องกันการล้ำแดนข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่ามีการตั้งแนวป้องกันอย่างเข้มงวดและทุกหน่วยได้รับคำสั่งให้เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดการเคลื่อนไหวนี้สร้างความตึงเครียดให้กับทั้งสองฝ่ายแต่ยังคงเป็นไปในกรอบของการป้องกันชายแดนตามกฎหมายระหว่างประเทศทัพไทยได้วางกำลังห้ากองพันบริเวณแนวตาควายซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อควบคุมการล้ำแดนเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่ามีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับการเคลื่อนไหวทุกจุดพร้อมระบบสื่อสารที่ทันสมัยการเตรียมพร้อมนี้ช่วยให้สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วและลดความเสี่ยงต่อความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนรายงานล่าสุดระบุว่ามีการตรวจพบวัตถุระเบิดที่ถูกฝังโดยกลุ่มไม่ทราบฝ่ายเจ้าหน้าที่ไทยได้ดำเนินการสกัดกั้นและเก็บกู้วัตถุระเบิดอย่างปลอดภัยซึ่งช่วยป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นการดำเนินงานนี้ทำให้ประชาชนในพื้นที่มั่นใจมากขึ้นถึงความปลอดภัยและยัง แสดงให้เห็นถึงความสามารถของทัพไทยในการควบคุมสถานการณ์แม้ในเวลาที่ตึงเครียดสูงการวางกำลังและการสกัดกั้นนี้ยังสร้างผลสะเทือนต่อฝ่ายตรงข้ามทำให้การเคลื่อนไหวของกัมพูชาล่าช้าและถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่เฉพาะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นรายงานว่าการปฏิบัติการเฝ้าระวังและตรวจสอบอย่างต่อเนื่องช่วยให้ลดโอกาสการก่อเหตุและรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ทัพไทยยังได้ประสานงานกับหน่วยข่าวกรองเพื่อเฝ้าติดตามข้อมูลการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามแบบเรียลไทม์ระบบสื่อสารและการแลกเปลี่ยนข้อมูล ช่วยให้สามารถวางแผนป้องกันและตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว การทำงานร่วมกันของทุกหน่วยทำให้ความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ชายแดนเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดประชาชนในพื้นที่ชายแดนได้รับคำแนะนำให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดและปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยทั้งนี้การเตรียมพร้อมของทัพไทยไม่ได้หมายถึงการรุกรานแต่เป็นมาตรการป้องกันและรักษาความมั่นคงให้กับชุมชนและประเทศชาติทัพไทยยังได้เสริมกำลังยุทโธปกรณ์สำคัญเช่นปืนใหญ่ระบบตรวจจับและเครื่องมือสื่อสารเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉะ ฉุกเฉินได้ทันทีการเตรียมพร้อมนี้แสดงถึงความมุ่งมั่นในการรักษาเสถียรภาพชายแดนและยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนต่อฝ่ายตรงข้ามว่าการล้ำแดนจะไม่ได้รับการยอมรับอย่างง่ายดายในภาพรวมการวางกำลังและการป้องกันชายแดนของไทยถือเป็นตัวอย่างของการบริหารจัดการความเสี่ยงและการรักษาความสงบเรียบร้อยการทำงานร่วมกันของหน่วยทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทำให้สามารถลดความเสี่ยงต่อเหตุรุนแรงและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงชี้ว่าการเตรียมความพร้อมลักษณะนี้ช่วยสร้างสมดุลและป้องกันความขัดแย้งที่อาจบานปลายแม้สถานการณ์จะตึงเครียดแต่การดำเนินการอย่างเป็นระบบและไม่ประมาทจะช่วยให้เหตุการณ์ไม่ลุกลามและยังเป็นการส่งสัญญาณทางการทูตที่ชัดเจนถึงความพร้อมของไทยสุดท้ายการติดตามข่าวสารและการประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกฝ่ายการเตรียมความพร้อมเต็มกำลังการเฝ้าระวังและการป้องกันเชิงรุกช่วยให้ชายแดนไทยยังคงมั่นคงแม้ในเวลาที่สถานการณ์ตึงเครียดสูงการปฏิบัติการอย่างมีวินัยและข้อมูลรอบด้านจะช่วยให้ทุกฝ่ายสามารถจัดการสถานการณ์ได้อย่างปลอดภัยอินวูดู